สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ วันพุธนะคะ เข้ามาแล้วก็เริ่มเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องข้าวแป้งในเรื่องราวดีคลิปดีๆของน้องข้าวแป้งด้วยนะคะ สวัสดีวันฝนตกนะคะ สวัสดีค่ะป้าป้าลุงลุงเจฟซีทุกท่านสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนตกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ฝนตกหลายวัน ติดต่อกันหลายวันน้องข้าวแป้งไม่ร้อนค่ะ จ๊ะเอ๋ เข้ามาแล้วก็เร็วๆเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูในเรื่องราวคลิปต่อไปของหนูด้วยนะคะ น้องข้าวแป้งนอนค่ะป้าป้าลุงลุง เอฟ ซีทุกท่านน้องข้าวแป้งหลับปุ๋ยปุ๋ยแล้ว น้องข้าวแป้งหลับปุ๋ยปุ๋ยแล้วนะคะ น้องข้าวแป้งหลับปุ๋ยปุ๋ยแล้วค่ะ หลับแล้วค่ะ ลูบหัวเมื่อกี้หลับแล้ว ตาหลับลงหลับลงหลับลงนะนาง หลับปุ๋ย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 เลย หลับปุ๋ยปุ๋ยเลยค่ะ น้องข้าวแป้งก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ